สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปชม กรงนก ของคุณเชฟกันนะครับ ฟอพัสเด็กวังนี่ อัปเดตกันหน่อย นี่หน้าฝนอาจจะดูเฉอะแฉะเละเทะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นกรงแรกนะครับ มีประมาณ เท่าไหร่นะจำไม่ได้สี่สิบคู่มั้ง กรงหลังอีกประมาณสี่สิบกว่าคู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปชม กรงใหม่ก่อนละกันนะครับ ไปไปชมกัน เดี๋ยวเราไปแอบดูสักหนึ่งกรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกรงนี้กัน อ่า ค่อยๆนะครับ เขากำลังอยู่ด้วย อันนี้ พ่อแม่เป็น dilute turquoise นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นสีลูกเอานะครับ กำลังน่ารักเลย เห็นไหมครับ แสงฟิวเจอร์บอร์ดอาจจะทำให้สีเพี้ยนนิดนึงนะครับ ลองดูนะครับ โอเค คนครับเราไปดู Heavy Pied Blue กันนะครับ พ่อเป็น Heavy Pied Blue นี่ตัวนี้ พระเอก พระเอกของของที่นี่เลยนะฮะ ตัวรักตัวโปรดเลย นี่ Heavy Heavy Pied Blue Heavy Pied Blue นะครับ แสงมันอาจจะดูเพี้ยนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าภายใต้ฟิวเจอร์บอร์ดสีฟ้า แล้วก็สีเขียวผสมกัน อาจจะทำให้เห็นตัว ตัวน้องสีเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร อ่า นี่ครับ ต่อด้วยเราไปดูตัวแม่กันนะครับ ตัวแม่เข้ากรงแล้ว แกะยากนิดนึงนะครับ นี่ตัวแม่ครับ อ่า ตัวแม่เป็น
เมิร์ฟเทอร์
mauve turquoise นะครับตัวแม่เป็น mauve turquoise สีดำเทาเท่ๆนะครับกำลัง ฟักไข่อยู่นะครับมีไข่หนึ่งฟอง แม่เป็น mauve turquoise เอ้ยไม่ใช่
เมิร์ฟเทอร์คอยถูกแล้ว
เออ mauve turquoise ขออภัยผมไม่ค่อยถนัดกับ ชื่อของ ของเขานะครับแม่เป็น mauve turquoise พอเห็นบ้างไหมครับ mauve turquoise อันนี้คือ mauve turquoise
เมิร์ฟเทอร์คอย
mauve turquoise ตัวแม่นะครับ mauve turquoise ส่วนตัวพ่อเป็น ตัวพ่อนะครับเป็น อะไรนะ
เฮฟวี่พายบู
Heavy Pied Blue อันนี้เป็น Heavy Pied Blue นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราพอแล้วเราจะไม่รบกวนเขาแล้วนะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ เรามาต่อกันที่กรงนี้นะครับ พ่อเป็นอเมริกัน สำหรับแม่เป็น blue turquoise เห็นไหมครับ อาจจะดูยากนิดนึงอุ้ย เห็นไหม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  เห็นไหม โอเคอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับไว้เดี๋ยวเรา ค่อยมาแอบดูกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย